สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับคลิปนี้มาแปลกสักหน่อยนะครับเพราะว่ามาเล่นเกมในสไตล์ที่ผมน่าจะแทบจะไม่ได้เล่นเลยก็ว่าได้นะสำหรับเกม MOBA นะครับทุกคนแต่ตอนนี้ก็ย้ายมาเล่นแล้วนะด้วยความที่ตอนนี้กระแสเขามาแรงมากๆเนาะผมก็เป็นคนหนึ่งที่ติดตามข่าวสารของเกมนี้อยู่แล้วก็ข่าวสารในวงการสตรีมเมอร์ creator อะไรแบบนี้นะและแบบเกมนี้มาแรงมากนะครับทุกคนผมก็เลยกลายเป็นคนหนึ่งที่โดนทาสการตลาดเหมือนกันนะจากที่ไม่เคยคิดจะได้เล่นเกม MOBA เลยนะครับก็กลายเป็นว่าตอนนี้อยากเล่นซะงั้นแล้วพอมาเล่นเนี่ยบอกตามตรงว่าตอนนี้คือติดหนักมากนะครับคือติดแบบติดเลยอ่ะเออผมติดเกมนี้หนักมากนะครับคือถ้ามีเวลาทั้งวันเนี่ยผมสามารถนั่งเล่นเกมนี้ได้ทั้งวันอ่ะพูดตามตรงนะปกติไม่ได้เล่นเกม MOBA อยู่แล้วเนาะแต่พอได้มาลองจริงๆคือแบบมันสนุกมากนะครับทุกคนตอนนี้ก็เลยแบบติดเกมนี้จัดๆเลยนะซึ่งผมก็เล่นมาแล้วได้ประมาณ สองถึงสาม วันนะครับก็เพิ่งขึ้นมาถึง rank Epic ได้นะก็เล่นโซโล่คนเดียวมานะครับทุกคนแล้วเขาบอกว่า Epic เนี่ยคือจุดเริ่มต้นใช่ไหมแบบของจริงอ่ะมันอยู่ที่ Epic อะไรแบบนี้ซึ่งผมก็ยังไม่ได้เริ่มเล่นตาแรกของ Epic เลยนะครับผมกูกลัวอยู่นะกลัวแบบว่าจะไปเป็นตัวถ่วงทีมแล้วแบบโดนด่าอะไรแบบนี้นะครับเพราะว่าผมไม่ใช่แค่ใหม่ในเกมนี้เท่านั้นนะทุกคนแต่ว่าผมใหม่ในเกม MOBA ด้วยเนาะคือ อาร์ โอ วี เนี่ยผมก็แทบไม่เคยได้เล่นเลยนะมีแค่แบบได้เล่นอยู่ช่วงนึงนะครับแต่แบบแทบจะไม่นานเลยน่าจะอยู่ rank Plat เองมั้งแล้วก็เลิกเล่นไปนานมากๆเนาะคือแบบแทบจะไม่ค่อยได้เล่น MOBA เอาง่ายๆนะครับถ้าเทียบในระดับฝีมือเนี่ยผมน่าจะยังเป็น newbie อยู่นะเหมือนผู้เล่นใหม่ที่แบบเพิ่งมารู้จัก MOBA อะไรทำนองนั้นเลยเนาะแต่ก็แบบยังพอมีพื้นฐานนิดๆหน่อยๆอยู่บ้างนะครับพอรู้นั่นรู้นี่แต่ก็ยังมีอีกหลายอย่างที่ยังไม่รู้นะเกี่ยวกับเกมนี้นะครับทุกคนเออตอนนี้ก็ขึ้น Epic มาก็ย้ายมาฝึกคลาสสิกแทนนะครับยังไม่กล้าลง Epic รอบแรกนะอาจจะต้องใช้เวลาสักพักหนึ่งเลยนะครับถึงจะได้ลองไปเล่นใน Epic นะทีนี้ด้วยความที่ผมติดเกมนี้หนักมากนะครับแทบจะไม่มีเวลาไปเล่นเกมอื่นเลยนะคือผมศึกษาหาข้อมูลแล้วก็ฝึกเกมนี้แบบแทบทั้งวันเลยนะครับทุกคนผมเลยคิดว่าผมอยากจะลองทำเอ่อเกมนี้เป็นคอนเทนต์หลักดูนะคือไม่รู้ว่าจะทำได้ไหมนะครับพูดตามตรงก็ยังไม่มั่นใจเนาะเพราะยังไงผมก็ยังใหม่กับ MOBA นะครับแล้วก็ไม่รู้ว่าช่วงนี้ผมแค่แบบไฮฟ์เฉยๆหรือเปล่าอาจจะเบื่อเร็วอะไรแบบนี้นะครับอาจจะผ่านไปสักพักหนึ่งอาจจะเบื่อก็ได้คือผมก็ยังไม่ไม่รู้ตัวเองเท่าไหร่แต่ว่าช่วงนี้คือมันติดไงมันสนุกจริงๆนะครับมัน enjoy จริงๆแล้วก็มันมีความตั้งใจขึ้นมาว่าเอออยากจะทำคอนเทนต์เกี่ยวกับเกมเนี่ยเออก็เลยอยากจะทำดูนะครับอย่างน้อยก็ลองทำดูไปก่อนอะไรประมาณนั้นเนาะก็เลยแบบเออทำคลิปออกมาเชิญชวนเพื่อนๆแล้วก็แจ้งเพื่อนๆหน่อยสักนิดนึงนะเผื่อว่ามีใครที่ติดตามผมมานานสักพักนึงแล้วนะครับหรืออาจจะแวะมาเจอคลิปนี้เป็นคลิปแรกอะไรแบบเนี้ยนะครับทุกคนเออก็จะได้รู้นะว่าช่องผมเนี่ยเดี๋ยวก็จะมีคอนเทนต์ของเกมเนี้ยลงในช่องบ่อยๆแล้วนะสำหรับตอนนี้และก็ในอนาคตนะครับยังไงก็รอติดตามกันได้นะสำหรับใครที่เล่นเกมนี้อยู่เนาะแล้วทีนี้สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่เป็นผู้เล่นใหม่ของเกมนี้เหมือนกันเนาะอาจจะเพิ่งย้ายมาเล่นหรือเพิ่งมาเล่นเกมแนวนี้นะครับหรือจะเป็นผู้เล่นเก่าก็ได้ที่เล่นเก่งมากๆแล้วอยากมีเพื่อนเล่นหรืออยากจะให้คำแนะนำผู้เล่นใหม่อะไรแบบเนี้ยอ่าผมก็ ฝาก add เพื่อนไว้หน่อยละกันนะครับทุกคนคือเอาจริงๆตอนเนี้ยตั้งแต่เล่นขึ้นมาจนถึง rank Epic เนี่ยผมเล่นคนเดียวหมดเลยนะครับศึกษาทุกอย่างคนเดียวหมดเลยเอาตรงๆก็แอบยากนิดนึงนะครับแล้วก็เงาๆนะข้อมูลก็ค่อนข้างไปได้ช้านะเพราะว่าผมต้องหาเองคนเดียวหมดเลยนะครับอย่างน้อยถ้ามีเพื่อนเล่นหรือมีคนให้คำแนะนำเนี่ยน่าจะดีกว่านี้นะครับทุกคนถ้าเพื่อนๆอยากลองมาเล่นด้วยกันนะครับหรืออยากให้คำแนะนำผู้เล่นใหม่อะไรแบบนี้เนาะก็ add เพื่อนผมมาได้นะครับอันนี้เป็นชื่อแล้วก็ ไอ ดี ของผมเนาะเผื่อจะได้เล่นด้วยกันนะครับผมอาจจะไม่ได้ว่างเล่นตรงกับเวลาเพื่อนๆก็ได้แต่แบบเผื่อจะได้เล่นด้วยกันเนาะยังไงก็ add เพื่อนมาได้นะครับผมโอเคแล้วทีนี้ก่อนที่จะปิดคลิปกันไปนะครับยังไงก็ฝากไว้อีกครั้งหนึ่งแล้วกันเนาะสำหรับเกม Mobile Legends นะครับเดี๋ยวผมจะลองศึกษาหาข้อมูลดีๆนะครับมาทำคลิปให้กับเพื่อนๆทุกคนได้ดูกันเนาะอาจจะยังไม่ได้ทำแนะนำแบบว่าเกี่ยวกับการเล่นอะไรแบบนั้นนะเพราะว่าผมก็ยังใหม่ในวงการ MOBA อยู่นะคิดว่าคงจะให้คำแนะนำที่ดีเทียบเท่ากับคนที่เขาเล่นมานานแล้วไม่ได้นะครับทุกคนแต่ว่าถ้าเป็นข้อมูลพื้นฐานเรื่องน่ารู้อะไรบางอย่างเนี่ยคิดว่าน่าจะสามารถทำคลิปได้เนาะแล้วก็น่าจะยังมีหลายๆคนเลยแบบคนที่เพิ่งมาเล่นใหม่อะไรแบบเนี้ยยังต้องการทราบอยู่นะครับซึ่งส่วนตัวแล้วผมก็เป็นสายข้อมูลอยู่แล้วเนาะชอบศึกษาหาข้อมูลเอามาสรุปให้ดูอะไรแบบนี้เพื่อนๆหลายๆคนอาจจะแค่ชอบเล่นเฉยๆแต่ขี้เกียจไปหาข้อมูลเองนะชอบมานั่งดูคลิปคนสรุปมาให้อะไรแบบมันง่ายกว่าเนาะก็ยังมีหลายๆคนที่ชอบแบบนี้อยู่ผมก็เลยคิดว่าข้อมูลที่ผมจะทำมาให้ดูเนี่ยก็น่าจะยังเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆหลายๆคนได้อยู่เนาะยังไงก็ฝากติดตามเกมนี้กันด้วยนะครับผมโอเคแล้วทีนี้เดี๋ยวผมขอเสริมข้อมูลให้อีกนิดๆหน่อยๆละกันนะครับทุกคนให้คลิปมันยาวถึงแปดนาทีตามมาตรฐานพอดีเนาะตอนนี้คลิปน่าจะยังไม่ถึงแปดนาทีนะครับทุกคนก็เลยขออนุญาตเสริมข้อมูลให้นิดนึงสำหรับคนที่เพิ่งมาเล่นใหม่นะครับก็คือในเรื่องของทองเนาะคือถ้าเราเล่นแรกๆไม่ได้ซื้อ ไอ ดี มาเนาะสมัครมาเล่นใหม่ๆเลยเนี่ยทองมันจะหาค่อนข้างยากนะครับทุกคนแล้วทีนี้ถามว่าเราควรจะเอาทองเนี่ยไปใช้ทำอะไรก่อนดีนะครับถ้าไม่นับเรื่องของการซื้อตัวละครนะผมก็แนะนำว่าให้เราเอามาอัพ emblem ก่อนนะครับผมเพราะว่าเรื่องของตัวละครเนี่ยเขามีให้เราเลือกเล่นได้ฟรีค่อนข้างเยอะเนาะเขามีแจกมีให้ทดลองเล่นอะไรแบบนี้มันเยอะอยู่แล้วก็เลือกเล่นแค่บางตัวละครไปก่อนเท่าที่เขามีให้นะครับแล้วทีนี้ถามว่า emblem เราหาจากไหนได้บ้างเอาแบบง่ายๆเลยก็คือในร้านค้านะครับทุกคนสำหรับคนที่สร้าง ไอ ดี ใหม่เนาะเขาจะมีร้านค้าสำหรับมือใหม่นะครับในหัวข้อ emblem เนี่ยจะมี emblem มาขายนะโดยให้เพื่อนๆเลือกซื้อเป็น emblem สำหรับสายที่เพื่อนๆต้องการเล่นเนาะส่วนตัวแล้วผมชอบนักสู้นะครับผมก็เลยจะซื้อ emblem ของนักสู้ก่อนก็เหมาให้หมดเลยมันราคาไม่แพงมากนะแล้วทีนี้เราค่อยมาซื้อผง emblem นะครับซึ่งผงเนี้ยเราจะสามารถเอาไปอัพ emblem ให้กับสายไหนก็ได้นะครับซึ่งมันค่อนข้างเป็นประโยชน์นะและก็หายากนะครับก็เหมาอันนี้มาก่อนแล้วหลังจากนั้นถ้าทองเหลือเราก็ค่อยไปมองดูว่า นอกจากคลาสหลักที่เพื่อนๆชอบแล้วเนี่ยมีคลาสไหนที่เพื่อนๆอยากจะเล่นอีกนะครับซึ่งบางตาเราอาจจะไม่ได้เล่นตำแหน่งที่เราต้องการถูกไหมมันก็ต้องมีสำรองไว้บ้างนะครับซึ่งผมชอบนั่งยิงรองลงมาอะไรแบบเนี้ยผมก็เลยซื้อนั่งยิงเพิ่มเข้าไปด้วยนะอ่ะอันนี้คืออันแรกเนาะในร้านค้าของมือใหม่ทีนี้สำหรับคนที่ซื้อในร้านค้านี้หมดแล้วนะครับก็จะมีอีกจุดหนึ่งที่ซื้อได้เนาะก็คืออยู่ในส่วนของการปรับแต่งนะครับผมในร้านค้าปรับแต่งเนี่ยเขาจะมีให้เราสุ่มเนาะแต่ว่าตรงนี้เอาไว้ก่อนให้เราเข้ามาดูตรง emblem ตรงนี้อ่ะอันนี้จะมีให้เราซื้อได้ในทุกๆสัปดาห์เลยนะครับผมเขาก็จะรีใหม่ทุกๆวันจันทร์เนาะรีเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยเพื่อนๆก็เอาทองมาซื้อได้เลยนะครับเป็นหีบสีฟ้าอันนี้เนาะหีบนี้เนี่ยเราจะได้ผง emblem มาจำนวนหนึ่งนะครับซึ่งให้มาเอาหมดเลยนะสัปดาห์ละห้ากล่องนะครับอันนี้คือซื้อได้เลยในทุกๆสัปดาห์เนาะจนกว่าเราจะอัพ emblem เต็มนั่นเองแล้วทีนี้ถ้าเพื่อนๆเป็นสายเติมเนี่ยอยากจะได้ emblem เพิ่มเติมก็ค่อยมาซื้อพวกนี้ก็ได้แต่ส่วนใหญ่ก็คงไม่ได้เติมกันเนาะไม่ได้มีเพชรมาซื้อนะครับเราก็เอาไว้ก่อนให้ซื้อแค่ตรงนี้ก็พอเพราะว่าเป็นสิ่งที่สายฟรีสามารถซื้อได้ในทุกๆสัปดาห์นั่นเองแล้วทีนี้ถ้าเพื่อนๆยังอยากจะเล่นอีกแบบว่าอาจจะทองเหลือแล้วก็มีตัวละครเล่นเยอะแล้วอะไรแบบนี้ก็สามารถมาสุ่มได้นะครับซึ่งในบ่อ emblem เนี่ยเขาจะมีประเภท emblem สุ่มมาให้เรื่อยๆเนาะตามเวลาที่กำหนดก่อนหน้านี้ของผมมันเป็นสายเวทนะครับแต่วันนี้โชคดีนะครับที่ได้เป็นนักสู้มาพอดีถ้าผมอยากจะอัพ emblem นักสู้ให้มันเต็มเร็วๆเนี่ยผมก็สามารถเอาทองมาสุ่มได้เลยเนาะซึ่งมันก็จะได้ค่อนข้างเยอะนะครับแบบนี้นะบางทีมันอาจจะได้ของสายอื่นด้วยนะครับผมแต่เราจะได้ของสายที่มันกำหนดมาให้เนี่ยค่อนข้างเยอะมากกว่านั่นเองแล้วนอกจากนี้เราก็จะหาได้จากความสำเร็จนะครับเข้ามาตรงคอลเลกชันเนาะแล้วก็ลงมาตรงความสำเร็จด้านล่างนะครับตรงความสำเร็จอาชีพเนี่ยเขาจะมีของรางวัลให้เป็น emblem และก็ผง emblem นะครับสำหรับความสำเร็จที่เราทำเงื่อนไขได้ครบเนาะอ่าเราทำปลดล็อกเลเวลถึงอย่างเงี้ยก็จะได้มาจำนวนหนึ่งนะครับได้ค่อนข้างหลายพันอยู่แต่อันนี้เราเลือกไม่ได้เนาะเราแค่เล่นไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวมันก็ได้เองนะเป็นอีกช่องทางหนึ่งที่ได้ emblem เหมือนกันทีนี้พอเราได้ emblem มาแล้วนะครับถามว่าอัพยังไงมันจะมีสองแบบนะครับแบบแรกก็คืออัพเฉลี่ยนะครับก็คือทุกสายเนี่ยอัพให้มันถึงเลเวลยี่สิบไปก่อนเลยเพราะว่า emblem ส่วนใหญ่มันจะปลดล็อกตันสุดที่เลเวลยี่สิบเนาะดังนั้นอัพเฉลี่ยให้มันเป็นเลเวลยี่สิบทุกอันก็ได้นะครับเพราะบางทีเราก็ต้องใช้ emblem ผสมกันนะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ค่อยโฟกัสไปที่สายที่เราชอบมากที่สุดนะครับอย่างเช่นผมชอบนักสู้ผมก็จะดันนักสู้เนี่ยให้ตันไปเลยเนาะซึ่งมันจะตันอยู่ที่เลเวลหกสิบนะครับทุกคนอ่ะอันนี้ก็คือวิธีการที่หนึ่งทีนี้วิธีการที่สองก็คือถ้าเราไม่ได้เล่นหลายสายเนาะก็ให้โฟกัสไปที่สายหลักที่เราเล่นเลยก็คือนักสู้ก็เน้นนักสู้ไปเลยจนกว่าจะตันเลเวลหกสิบจากนั้นเราค่อยแบ่งไปอัพสายอื่นๆนั่นเองนะครับซึ่งในระหว่างนี้สายอื่นเราก็ใช้เฉพาะ emblem ของสายนั้นเนาะแต่ถ้าเป็นผง emblem สีม่วงเนี่ยให้เอามาใช้แค่กับสายหลักที่เราเล่นเท่านั้นนะครับอย่าเอาไปใช้อันอื่นเนาะไม่งั้นมันจะเปลืองแรกๆมันอาจจะอัพได้ค่อนข้างเร็วนะครับแต่ว่าพอสักประมาณเลเวลห้า ห้าสิบ หกสิบ เนี่ยมันจะใช้เยอะมากเลยก็ต้องใช้เวลาสะสมค่อนข้างนาน ดังนั้นอย่าเอาผงม่วงมาอัพมั่วๆเนาะอัพแค่สายหลักของเราให้มันตันก่อนนะครับและก็สิ่งที่เราต้องระวังก็คือ emblem ทั่วไปเนี่ยอย่าเอาผงม่วงมาอัปเดตขาดนะครับเพราะว่า emblem ทั่วไปเขามีแจกเยอะมากนะครับมันเยอะเพียงพอที่จะอัพให้ตัน หกสิบ ได้ง่ายๆนะดังนั้นอย่าเอาผงม่วงมาอัพทั่วไปเด็ดขาดเนาะอันนี้คือสิ่งที่เราต้องระวังนะโอเคสำหรับคลิปนี้ทั้งหมดก็มีประมาณนี้นะครับคลิปนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรมากเนาะมีให้ความรู้นิดหน่อยนะครับผมและก็ที่เหลือเนี่ยก็มาแจ้งข่าวสารเฉยๆนะครับมาบอกเฉยๆว่าตอนนี้ผมติดเกมนี้หนักมากนะก็เลยอยากทำคลิปของเกมนี้ลงช่องนะครับทุกคนยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยเนาะใครที่เล่นเกมนี้อยู่นะครับก็ add เพื่อนมาเล่นด้วยกันได้นะครับทุกคนยังไงก็ฝากเนื้อฝากตัวน้องใหม่ในวงการ MLBB ไว้ด้วยนะครับโอเคสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ Richmanshop No หนึ่งเรื่องเติมเกมร้านเติมเกมถูกไวผ่อนได้มีเงินคืนเติมได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงมาพร้อมกับเกมชั้นนำให้เลือกเติมมากมายทั้ง พับ จี Mobile อาร์ โอ วี Free Fire Valorant และเกมจาก Hoyoverse เติมเกมบนเว็บรับ Richman Coin พร้อมบริการผ่อนนานสูงสุด สิบ เดือนหรือเติมเกมใน ไลน์ พร้อมตอบพร้อมเติม ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเติมเกมราคาถูกได้เลยวันนี้ที่ Richman Shop เท่านั้น